สวัสดีครับผม สวัสดีครับสองแสบ วาไรตี้มาอีกคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเคยครับพี่น้องครับผม นะครับ มาชกกับช่วงเย็นครับวันนี้ครับสองแสบวาไรตี้ครับ สวัสดี FC นะครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอิงเพชรบ้านแพงครับ FC ศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับบอโจโยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ นะครับเพิ่นมีกลุ่มปิดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ครับอยู่ห่าง เยสบางพีครับพี่น้องนะครับ มีกลุ่มปิดครับมีรุ่นโชว์ใหม่นะครับบอโจเรโพนะครับมีโชว์ใหม่ของอิราครับพี่น้องครับ นะครับมีโชว์ใหม่นะครับพี่น้องครับ สิเป็นเพลงหยังครับพี่น้องครับรุ่นกับหายท้ายกันเลยครับ ขั้นพอได้เบิ่งทางช่องเสียนนท์รำเพิ่น Official นะครับนั่นก็คือช่องพอนนท์นี่แหละครับ เพิ่นก็ได้ลงคลิปเนาะเมื่อ check sound ที่ผ่านมาเนี่ยครับ check sound เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เป็นเพลงหยังครับ ชอบไหมชอบไหมของผู้ใดร้องครับพี่น้อง นะครับ
อันนี้ก่อน
เป็นของเพลงของพี่อาภาพรหรือเปล่าครับชอบไหมชอบไหมแม่นบ่ครับพี่น้อง นะครับ รุ่นครับมารุ่นกันครับว่า อิราเสียวร้องบ่ครับในโชว์ใหม่คืนนี้ครับ โชว์ใหม่กลุ่มปิดครับ3มื้อนะครับ345 บาทนะครับพี่น้องครับกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ ต่อวันก็119 บาทครับพี่น้องครับ นะครับเขากำลังให้กำลังใจเลยครับผมภาพแสงสีเสียงชัดแจ๋วครับ ตอนนี้เริ่มเสด็จแล้วครับอยู่ห่างเยสบางทีครับเริ่มดึกๆครับบัดเจียวพอลงเมื่อกี้ครับเลิกดึกๆอาจจะไรถึงตี 2ตี 3ครับพี่น้องครับนะครับ นะครับลุ้นกันครับคืนนี้ครับเปลี่ยนสคริปต์น้องอิรานะครับเนาะ มาลุ้นครับว่าจะเป็นสคริปต์หยังนะครับเนาะ แต่แน่ๆอาจจะมีเพลงนี่แหละครับชอบไหมชอบไหมนะครับที่เวลา check sound ไปครับคนปรบมือ สนั่นครับหน้าเวทีนะครับเนาะนะครับ มาลุ้นกันครับชอบไหมชอบไหมนะครับ เพลงนี้ครับ สีมีในโชว์ของอีหลาขึ้นนี้หรือเปล่าครับ เพิ่นสิถอดเพลงยังออกครับบอโจ เสี่ยวเพลงยังมาแทนนะครับสำหรับโชว์ของอีหลานะครับเนาะ แต่ที่แน่นะคิดว่าเพลงพี่อยู่ใจอีสานเป็นเพลงเปิดตัวบ่ถอดอยู่แล้วครับ เพลงที่สองเราเพื่อเตียวน้ำสนุกสนุกบ่น่าถอดครับผม เพลงที่สาม เพิ่นฮักนางเอกน้อยนี่ก็บ่น่าถอดออกจากโชว์นะครับเนาะ เป็นเพลงของอีหลาอยู่แล้วนะครับ บุษบานี่ก็บ่น่าถอดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ พอเป็นเพลงโจโจหน้าเวทีนะครับวัยรุ่นเต้นกันมันๆครับวันเสาร์เหงาได้ไงครับ
โอ้ยดูทำไม
เสดิร์ดสนุกคนเยอะอันนะครับ ตั้งแต่เข้างานมาแล้วครับ นะครับ
จะไปถึงไหมรถคันเล็ก
แล้วก็อีหลาก็มีเสือใหม่มาได้พี่น้องนะครับ เสือครับ รัตนาพรแบรนด์พี่น้องสีขาวนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มี FC แฟนคลับพ่อแม่เขาไปซื้อกัน
ไปหาของ
ไปอุดหนุนอีหลามากๆนะครับพอฮักแม่ฮักก็มาซอยขายนะครับอยู่ หน้างานของบางพีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เสือไหมครับรัตนาพรแบรนด์สีขาวครับพี่น้องโอ้สวยครับ
เออ
สามสาวผ้าเราะใส่แล้วครับว่าจะเป็นพี่มอนเองพี่แองจี้แล้ว ใส่สามสาวผ้าเราะแล้วครับน้องเองนะครับใส่นะครับโอ้สวยครับน่ารักครับสีขาวครับ เสี่ยอาร์มกับเหมาได้ครับเหมาเสียครับให้ทีมงานครับผม เสี่ยอาร์มเจวัน Official นี่แหละครับโอ้สุดยอดครับ นะครับ คนห่มคือเก่าครับปรากฏการณ์เก่านะครับ ปรากฏการณ์ของซุปตาร์หมอลำคือเก่าครับมาถึงหลังเวทีก็ คนห่มตั้งแต่ลงรถตู้คือเก่าครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ คนห่มคือเก่าครับ นะครับห่มตอนมาอีหล่ามายืนขายเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสุดยอดครับยูทูบเบอร์มากมาย นะครับนี่แหละครับ ถ่ายเรามีคนเบิง ผู้ใดก็ขยันอยากเฮ็ดเนาะครับเนาะ นะพอกันใช้เรากัน โอ้ยปังๆเฮงๆด้วยๆนี่แหละครับยูทูบเบอร์ นะครับ ถ่ายแล้วมีคนเบิงถ่ายแล้ว มีกำลังใจนะครับเนาะนะครับถ่ายแล้วมีคนเบิงผู้ใดก็อยากเฮ็ดนะครับเนาะนะครับเนาะ นะครับ สุดยอดเลยครับ ยูทูบเบอร์มากมายนะครับเต็มหลังเวทีนะครับเต็ม ไม่ว่าจะเป็นช่วง check sound ก็โอ้ คนเต็มหน้าเวทีครับมาให้รางวัลน้ำใจนะครับมาให้ของรางวัล เมื่อวานอีหลาบนอยากได้ลูกอมใหญ่แม่นบ่ครับมื้อนี้ครับทีมบ้านฮัก เอามามอบให้เลยนะครับทีมบ้านฮักนะครับสำหรับลูกอมใหญ่นะครับพี่น้อง ลูกอมลูกเบลเลอร์นะครับ นะครับ อีหลาก็ได้ให้น้องลำแพนน้องลำเพิ่นนะครับเนาะนะน้องสาวของอีหลาครับพี่น้อง นะครับเอาให้น้องลำเพิ่นน้องลำแพนน้ำครับ ว่าน่ารักครับแม่นุชเพิ่นก็ได้โพสต์ลงนะครับ สอนลูกสาวทั้งสามเนาะลูกสาวทั้งสามน่าฮักแห้งนะครับเนาะ นะครับ วันนี้น้องลำเพิ่น น้องลำแพนครับน้องอุ๋งอิ๋งกับท่าลุ้นกันครับแม่นุชก็อัปเดตลง นะครับเพิ่นสอนลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สุดยอดเลยครับนะครับอย่าลืมครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับเพลงชอบไหมชอบไหม นะครับคอมเมนต์มาครับจะมีในโชว์ของคืนนี้หรือเปล่าครับ ช่องอีหลานะครับเนาะเพลงชอบไหมชอบไหมของแม่อาภาพรเนาะ นะครับสิมีในโชว์คืนนี้หรือเปล่ามาลุ้นกัน คอมเมนต์มาเลยครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับช่องสองแสบวาไรตี้นะครับพี่น้องครับ สองแสบวาไรตี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ